ยังยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ
ครับ นครศรีบาดีจริงครับสองนัด ยิงได้สี่ไม่เสียเลย
ใช่ครับเป็นหนึ่งในสี่ทีพัทยายูไนเต็ดครับมาในระบบ
อืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูหมายเลขเก้าสิบหกชมพัฒน์บุญเลิศครับ แผงหลังสี่คนครับหมายเลขห้า แผงหลังสี่คนครับสามอัครินทร์ปิตาโส ยี่สิบสามธนชัยนาถธนกุลห้าณัฐวุฒิสารและและยี่สิบสี่
เริ่มเกมครับ นครศรีจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับอยู่ในเสื้อสีเหลืองกางเกงดำ เอาเปิดมาติดเลยครับติดบันเดาเลย จังหวะเริ่มเกมเจอเพรสซิ่งสู่พัทยาเอาแล้วครับแล้วมีโอกาสบันเดาลูกนี้ยิงเอ้าโอ้เข้าไปเลยครับ โอ้นี่กี่วิครับเนี่ย โอ้โหเห็นแวบๆไม่ถึงยี่สิบวิ
ใช่ครับ สิบหก สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับพัทยาเจ้าถิ่นขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วครับโอ้โห ทีเด็ดจริงๆครับเนี่ยครับแฟนบอลถึงกับต้องดูนาฬิกาจังหวะคืนมาแล้วจ่ายไม่ดีครับไปเข้าทางน่าจะเป็นบรันดาวเองด้วยนะครับที่ดักมงได้ก่อน แล้วสกัดไม่ขาดเข้าทางบรันดาวยิงไม่จับเข้าไปเลยครับโอ้โหเสียบเสา
ครับ
เนี่ยมงสกัดมาแล้วแปะกลับมาให้นะครับ
อือหือ
คนให้เนี่ยเป็นกุสตาโวอาปิสอีกแล้วครับทีเด็ดจริงๆครับแล้วบรันดาวยิงไม่จับครับ หนึ่งศูนย์
โอ้โห
ครับ พัทยายูไนเต็ดนำนครศรียูไนเต็ด
คือจังหวะวางเท้ายิง เปิดมาลูกนี้ได้มงเปลี่ยนทางแหมเป็นวันเฉลิมนะครับขึ้นเมื่อสักครู่ เล่นกันใกล้ๆกระดกมาครับกุสตาโวจะเสยให้เปโดแล้วหลุดมาอีกแล้วครับเอเลียส แล้วเปิดยิงเลยนะครับแล้วซ้ำโอ้ โอ้โหลูกนี้ได้ซ้ำจ่อๆแต่ว่าข้ามคานนะครับรันดาว
แต่ว่าทำ ทำได้ลูกนี้โอ้โหต้องบอกว่าหมูหกเลยครับบันดาว เอเลียสยิงนะครับแล้วปัดไม่พ้นโอ้โหตรงนั้น ไม่น่าเชื่อครับไม่ถึงห้าหลัก
วันเฉลิมนะครับออกไปด้านขวาแล้วให้ลูกนี้เอาแล้วครับ จะให้ศิวรุษแล้วแต่เอาแล้วเข้าซ้ายมีตัวมีตัวแย่มานิดนึงนะครับ
โอ้แล้วกลายเป็นศิวรุษเนี่ยฟาวเลยครับเพราะว่า ณัฐวุฒิเนี่ยประกบอยู่กับเรเยสนะครับบันเดาเข้าคู่กับวันเฉลิม
เปิดมาลูกนี้เสาไกลไม่ถึงครับโอ้ยังปัดออกไปได้นะครับ ทางอนุสิทธิ์ ให้เข้าไปด้านในเปิดออกมาเปิดไม่ดีครับเจอดักแล้วจะยิงสวนนะครับธนพงศ์มงหนุนมาใหม่ครับพรัญยู พักอกลูกนี้ เอเลียสเอเลียสมีล้มไปแล้วจังหวะนี้เอเลียสเราซ้ายเรายิงเลยครับโอ้โหเกือบไป ปฏิกิริยายังเยี่ยมนะครับอนุสิทธิ์
เนี่ยเข้าซ้ายแล้วกดเลยครับ
นนยศลูกนี้ยิงแล้วบอลตกพื้นชกออกมาครับต้องปั่นออกมาโอ้เคลียร์ออกไปก่อนเลยครับทางเรเยส
เนี่ยครับ
วันเฉลิม วันเฉลิมให้มา ทางยศวัฒน์ครับ อัคริน อัครินโอ้จะยิงเลยลูกนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับแต่ว่าไกลมาก
เห็นชมพัฒน์เนี่ย ขยับออกมาครับอัครินทร์ขอลองใส่หน่อยครับ
กุสตาโว ออกไปบรันดาวก็ยาวนะครับบันดาวเนี่ย จังหวะ speed เนี่ยครับก้าวก็ยาวเหลือเกินบันดาวหนียศวัฒน์มาได้แล้วเปิดลูกนี้โอ้โหปัดออกมาแล้วบอลเอ้ากระดอนเข้าประตูครับ โอ้โห คือตรงนั้นเนี่ยมีเปโดรอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าจังหวะบอลกระดอนเนี่ยมันไปโดนส่วนไหนบ้าง
โอ้โห แต่ เปโดเอริเก้เนี่ยแกวิ่งเหมือน <laughs> โดนบอลโดนแกนะครับก็เป็น สองแนวรุกทั้งคู่นะครับ
อ้าวผู้ตัดสิน อ้าว เดี๋ยวดูครับ บอลพยายามจะฟ้องว่าไม่โดนแขนนะครับ
อ่านี่ครับมองว่าบอลเนี่ยกระดอนขึ้นมาโดนนะครับ
อ่า ครับ
ไม่ได้มีเจตนาใช้แขนมา
มงโชกลับมานี่นรกรดักไว้ ปั๊มบอลกันอยู่ มันเฉลิมดูจะเดินไม่ไหวนะครับ
ครับ
โอ้แล้วก็จบเก้าสิบนาทีครับ เป็นเจ้าบ้านที่เก็บสามคะแนนได้